Ally has been defeated.
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้เราก็อยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของคาเฟนี่นะครับ Harley Quinn นะครับมาในแบบของ DC กันเลยนะฮะก็ skin นี้มาให้สุ่มตั้งแต่วันที่ 7 เป็นต้นไปนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า skin นี้เราจะเสียกี่คูปองนะฮะก็ skin นี้เนี่ยจะทรงเดียวกับแนวแบบคิริโตะนะก็คือเปิดไปเรื่อยๆนะครับถ้าดวงดีก็ผ่านชั้นไวนะฮะมาเริ่มที่ชั้นที่ 1 ก่อนนะโอเคอันที่3ชั้นที่ 2 ก็จะมีให้เลือก 3 จุดนะถ้าโชคดีก็ปุ่มเดียวก็ไปเลยนะฮะอันนี้เราเตรียมมาประมาณ 3,900 เนาะประมาณ 3,900 นะตอนนี้ เจ๊งไป3ครับตอนนี้350 360 คูปอง Oh my god 400 470 โอ้เมาส์599 โอเค ได้ไปแล้วนะครับ ก็โดยสรุปเนี่ย ได้ skin Harley Quinn แล้วนะก็โดยสรุปเนี่ยดอยว่า skin นี้เนี่ยเหมาเลยนะถ้าดอยกลับไปสุ่มไม่ครบเนี่ยก็จะเหลืออีกเท่าไหร่49 ปองก็ จะประมาณ3ประมาณ 3,500 3,400 3,500 ประมาณนี้นะ 3,400 3,500 นะครับก็ใครที่อยากจะเหมานะครับเหมาเลยนะใช้ข้อเหมาเลยนะก็มารับกันได้นะครับ skin นี้เหมาอยู่ที่ราคา 3,400 คูปองคร่าวๆนะครับบวกลบนิดหน่อยถ้าคนดวงดีอาจจะถูกกว่านี้นะครับอะไรประมาณนี้โอเคประมาณนี้การสับ skin นี้นะครับ มาครับเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันดีกว่าสับ skin ใหม่ของคาเฟนี่นะครับ Harley Quinn นะฮะ มาสู่การรีวิวกันต่อครับ Harley Quinn นะฮะตัวอะไรรีวิวยากๆนะฮะ แต่ว่ารีวิว70 กว่าดาวนะมันก็จะเหนื่อยๆหน่อย โอ้โห โซเมนี่ญาติเยอะ ตามภาพเลย
An enemy has been defeated.
อะไรวะเนอะ <laughs> มีญาติเยอะจังวะ นี่พอจะรีวิวทีไรมีแบบมีญาติมาหาตลอดเลยกูไม่เคยได้แบบกูไม่เคยได้ยินชิวๆเลยแบบ ขอฟรีฟาร์มหน่อยได้ไหมครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เนี่ยเอาอีกแล้วเอาคาป้อมเลยไหมล่ะ เทรดกูเลยไหมล่ะเทรดเลยเทรดกูเลย
Dragon and Slayer
Yikes! These guys are scary!
เนี่ยโหลิกเตอร์ ไม่รู้เลยว่าจะมาทำอะไร
An enemy has been defeated.
ค้ำอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ไปช่วยเพื่อนเลยนะเป็น roam เนี่ยไม่เป็น roam เป็น
An enemy has been
offlane เป็นเลนกลาง
New criminal empire.
defeated.
ไม่เป็นไร ถ้าเขาจะโฟกัสเราขนาดนั้น เราหนีฟาร์มก็ได้ อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะดักเราได้ถึงขั้นไหน ออกคอนเวทฟ้าเสร็จแล้ว
Look over there! There's another dragon!
เป็นเหตุผลหนึ่งที่ดอยอยากให้ออกเปิด map ครับเพราะว่าเราเดินเช็คพุ่มเองไม่ได้
An enemy has been defeated.
Hello to my little friend!
Ultimate.
เอ๊ะสวย นะกดโล่ทำไมตอนนี้ครับเนี่ย
Double kill.
ใครไป นี่เกือบตาย เอาวะได้ส่วนวะอันนี้ ดีนะแต่เราไม่ได้คิว
Let me hear your
แต่ก็เป็น สัญญาณที่ดีจากทีมเรา เพราะทีมเราเลทหมดเลย
Say hello to my little friend! Maybe I should call Mr. J and... I'm thinking of him again!
เงินดีดนำมาละ แต่ก็ยังเขายังคงมาจะโฟกัสเลยเราเมื่อกี้ลิกเตอร์เฉียงบนด้วยนะ เอานี้น่ากลัวตรงนี้น่ากลัวมาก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  โอเคอย่างนี้เคลียร์ได้เคลียร์ได้เคลียร์ได้
An ally has been defeated.
เขาโผล่กลาง เขาเดินขึ้นบนอย่างนี้ อาจจะทันฮะวาร์ปออกมา
Yikes! These guys are scary! Look over there!
โอเคเดี๋ยวถ้าตูเลนอยู่บนหรือเราเข้ากลางฮะ ให้เขาเคลียร์บนไปเราเคลียร์กลาง จะได้ชิวๆไปบนอยู่ เราจะยึด L ได้นิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ
Place to found a new criminal empire! Let the show begin! Let me hear your cheers!
Keep an eye on a
Hello to my little friend!
เดินกลับเลนสวยละอันนี้
Maybe I should call Mr. J and...
An ally has been defeated.
ไม่ได้โดนลูดเต็มๆเลยเมื่อกี้ เฮโลกันมาหมดเลยถอยเดียวครับพลาดละ
Yikes! These guys are scary!
ปล่อยครับปล่อยปล่อยปล่อย ถ้ากันจะตายนะ มันจะฟิกจับไปดิ ส่งมาละ
Your tower has been destroyed.
Let me have some fun here!
Beware of the brush.
Check out my new gun! I can't get enough of it!
เลนแตกเขาดันเวฟแล้วต้องรับเวฟบนกันนะ ลำอยู่กลาง
To found a new criminal empire!
ป้อมกลางจะระเบิดมัน ไม่มีคนรับกลาง
Your tower has been
โอ้โห แม่มันยิงคีป่ะเมื่อกี้ นัดเมื่อกี้ได้ยิงคนละคีอาจจะตายเลยนะ
Your tower has been destroyed.
Over there! There's another dragon!
Shut down.
Horrible!
ขึ้นสูงไปนิดไม่นิดอะเยอะเลย
An enemy has been defeated.
หายามันไอ้นี่แล้วมันกลับมาฟาร์มต่อด้วยได้ยังไง
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
เมื่อกี้คิดว่าลิกเตอร์มันจะงัดพลาดไม่พลาดเลยนะลิกเตอร์
I'm thinking of him again!
อุตส่าห์เดินสวนละจะจุก มันรู้ว่าเราจะจุกอะ ลมเลยไหม แต่ฮายารวยมากเลยว่ะ 7,000 แล้วอะ
Dragon has been defeated.
ยิงไปยิงไปยิงไป โอเคล่วง
Defeated an enemy.
Your team has reclaimed the Dark Slayer. Attack!
Enemy ultimate.
Right on!
An ally has been defeated.
แต่ไม่น่ารอดแล้ววะไงดี
Enemy double kill.
You have defeated an enemy.
เอายังรอดอยู่นี่หว่า
Yikes! These guys are scary!
Shut down.
เพื่อนเคลียร์ให้หมดเลย พอดีเด๊ะเด๊ะ เกือบตุย เฮ้ยอย่างนี้ได้ล้นอยู่
Maybe I should call Mr.
ยอกดูดใหญ่นะครับน่าจะ
J and...
เริ่มใกล้ timing เราแล้วนะ มีไอริอาริส คีล่าเกิดทุกตัวเลย ถ้า late game
Your team has destroyed a tower.
ชนะแน่นอน ต้องไปให้ถึงนะครับ
Your team has destroyed a tower.
Keep an eye on the tower.
Please, let me have some fun here.
Ultimate.
โอ้ยจะตาย
An ally has been defeated.
แลกกัน ไปตัวตัว
An enemy has been defeated.
2แลก3คุ้มอยู่นะ มี
An enemy has been defeated.
ถ้าไอริสเก็บลิเลียได้ก็จะสวยแต่ว่าไม่ทัน
An ally has been defeated.
ต้องทำ wave ก่อน
What a perfect
เกมจะ ตึงไปไหนวะเนี่ย
to found a new criminal empire. Call Mr. J and...
Holy Dragon has been defeated.
This was totally worth it.
An enemy has been defeated.
โอเคสวย นี่แหละต้องการแค่นี้แหละเดินนำดอย ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวดอยยิงให้ใครเข้ามาดอยยิงเรียงตัวเลย
Gun! Oh, I can't get enough of it!
สวยอย่างนั้น
Woohoo! Let me hear your cheers!
Ultimate.
Oh,
An ally has been defeated.
โอเค ได้ยิงนะแต่ไม่ได้ลัด
Ultimate.
สวยอยู่สวยอยู่1แลก3 คุ้มคุ้ม
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ในที่สุด ความ late game ก็มาถึงสักที โอกาสคีตอนนี้มันอยู่ที่ 106% มันเกิน 100% อีกแล้วนะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Right behind ya!
Pursue the enemy. Arrow.
ตายนะ
Onslaught.
Wait for respawn. Ultimate is not ready.
An ally has been defeated.
แลกกันไปตัวตัวไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ปะ นะมันก็จะไม่ค่อยอุ้ยเชี่ย ไปเลยยาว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 
Retreat!
เสียเลือดอย่างนี้เลยไม่ได้
Retreat! My abilities are on cooldown.
โอ้ แตกคีล่าอย่างนี้รอดก็แย่แล้ว
Enemy ultimate.
ไม่ได้นะโอ้เรียบร้อยอย่างนี้ยาว ยาวเฟื้อย
Enemy double kill.
เห็นเพื่อนล้มช่วยเพื่อน
Please, let me have some fun here. Woohoo! Let me hear your cheers!
เดี๋ยวมีอีกเวฟมาตรงกลาง
Keep an eye on Slayer!
น่าเสียดาร์กนะเสียทั้งป่าเสียทั้งลม
What a perfect place to found a new criminal empire!
Infinite Slayer has been defeated.
Ollie.
โอ้โหเยอะเกิน
Shut down.
ชัดดาวเลยวะ ถือเคียวไม่ทันอีก โลกเมื่อกี้ ถือเคียวทันอาจจะไม่รอดอยู่ดิ
Your tower has been destroyed.
โดน fighter วิ่งใส่เหนื่อยๆเลยนะ
Enemy onslaught.
Harley Quinn, large and in charge!
Your tower has been destroyed.
Party time!
Bloodbath. An enemy has been defeated.
Let the show begin! Look over there! There's another dragon! How adorable!
ได้มา2 ตัว น่าจะทำอะไรได้บ้างนะ2ตัวตอนนี้ งั้นเราก็ทำเวฟได้ก่อนนะ กลัวก่อเกิดเหมือนกันอันนี้ safe กว่าชัวร์
What a perfect place to found a new criminal empire! Let the show begin!
Maybe I should call Mr.
Slayer has not respawned.
J. I'm thinking of him again.
ทำ wave ก่อนเพื่อนทำ wave ก่อน wave บนก็ต้องทำ wave ล่างก็ต้องทำ
Retreat!
จะถามว่ารีบเปิดดีไหมไม่ค่อยดีนะดักเดียว ดัก
Attack the Dark Slayer!
Check out my new dog.
On my way!
Oh, I can't get enough of it.
Rally!
ดักนี่ดักนี่ มันรู้ปะวะ ใหญ่ออกมาออกมา
Let me have some fun here.
You have defeated an enemy. Enemy bloodbath. Double kill. Dominating. An enemy has been defeated.
โอเค เอาวะอย่างไรเราก็ตัดสินใจถูก
Dominating.
<sighs> เป็นการเล่นรีวิวที่ลำบากมากเลย
Team has destroyed a tower.
เอาวะ อันนี้คือตัดสินใจถูกเอาตัวเราไปล่อ แล้วก็ให้เขาวิ่งมาฆ่าเราแล้วก็เปิดเขาก่อน Nice คือ20นาทีเนี่ยดาร์กมันอึดมากครับซึ่งดอยไม่ค่อยแนะนำให้เปิด เปิดเมื่อไหร่เจ๊งเมื่อนั้นชัวร์ ดูเดือดดิแต่หน้าต้องตัดเยอะ โอเค MVP ด้วย
Superhero, supervillain, tomato, tomato.
33% ไป ในที่สุด โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของคาเฟนี่ในวันนี้นะครับ Harley Quinn นะครับนี่นะแบบฉบับ DC นะ ครับก็ถือเป็น skin ที่ค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับก็ใครที่เป็นสาวก DC ก็บอกกันเลยว่า skin นี้น่าหามาจับจองมากๆนะครับแต่ว่าเสียงเดียวคือคาเฟนี่ใน meta นี้ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นยากนะเนื่องจากตัวมันต้องการ แท้งที่คอยเลี้ยงดูปูเสือให้มันเดินเล่นง่ายๆอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นใน meta อย่างทอนอย่างไฮยาเตะอย่างเอลสูอะไรเงี้ยตัวอื่นเล่นง่ายกว่านะครับตัวของคาเฟนี่จะไม่ต้องแบบมีคนเลี้ยงมากกว่าพิเศษนิดนึงแต่ถ้าช่วง late game เนี่ยบอกเลยว่าตัวของคาเฟนี่เนี่ยทั้งยิงแรงแล้วก็ทำ DPS ได้ไวมากๆสำหรับคาเฟนี่นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับก็ skin นี้ดอยเสียไปทั้งหมดประมาณ 3,400 คูปองนะครับครับก็ฝากทิ้งท้ายไว้ครับนะครับ ตอนนี้นะครับดอยย้ายมา stream ใน Facebook นะครับช่วง 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยก็สามารถมารับชมกันได้บน Facebook Fanpage นะครับครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามเลยครับวันนี้ผมก็แค่นี้ละครับสวัสดีครับ แล้วเจอกัน